ประเทศไทยมักจะประสบปัญหาความเสื่อมโทรมของทรัพยากรดิน น้ำ และสภาพแวดล้อม ส่งผลให้ผลผลิตทางการเกษตรลดลง และบางพื้นที่ยังประสบปัญหาการชะล้างพังทลายของดินอย่างรุนแรง จึงได้มีการจัดโครงการเพื่อรณรงค์และส่งเสริมการปลูกหญ้าแฝกขึ้น ซึ่งจะช่วยป้องกันการพังทลายของหน้าดิน รักษาความชุ่มชื้นในดิน เก็บกักตะกอนดิน และสารพิษต่างๆ ไม่ให้ไหลลงในน้ำ เพื่ออนุรักษ์ดินและน้ำ ตลอดจนการฟื้นฟูดินและป่าไม้ให้สมบูรณ์ขึ้น
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ หญิงก็อยู่ที่งานรณรงค์และส่งเสริมการปลูกหญ้าแฝกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม พศ 2567 ค่ะ โดยการจัดงานในครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ และยังเป็นการประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่เนี่ยเล็งเห็นถึงความสำคัญของการปลูกหญ้าแฝกอีกด้วยค่ะ
โครงการรณรงค์และส่งเสริมหญ้าแฝกโดยทั่วไปนะครับ สถานีพัฒนาที่ดินนครศรีธรรมราชกรมพัฒนาที่ดินเราจัดทุกปีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าปีนี้เป็นพิเศษเนื่องจากเป็นปีที่เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระเกียรติครบ6รอบ 28 กรกฎาคม จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยนะครับก็เหมือนกับจังหวัดอื่นๆ ก็คือมีปัญหาในเรื่องของทรัพยากรดิน การใช้ทรัพยากรดินที่ไม่ถูกวิธีแล้วก็เสื่อมโทรมอาจจะมีมาจากหลายสาเหตุไม่ว่าจะเรื่องของสาเหตุมาจากธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติที่ฝนตกน้ำท่วมอะไรพวกนี้มีการชะล้างแล้วก็สาเหตุจากการทำของมนุษย์เองนะครับ ซึ่งเป็นผลให้ผลผลิตของเกษตรกรลดลง มีผลกับรายได้ บางพื้นที่ก็มีปัญหาในเรื่องของการชะล้างพังทลายมากเป็นพิเศษนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระองค์ทรงมีพระอัจฉริยภาพในเรื่องได้ทรงตระหนักเห็นถึงความสำคัญของหญ้าแฝก ก็ทรงมีแนวพระราชดำริให้ทางกรมพัฒนาที่ดินได้นำมาพัฒนาและรณรงค์ให้มีการใช้ประโยชน์อย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อจะมาอนุรักษ์ดินและน้ำให้เป็นไปอย่างชัดเจนนะครับ
พระองค์ท่านได้มองเห็นหญ้าแฝกมานานแล้วครับ พระองค์ท่านร.9ผมจะดำเนิน รอยตามพระองค์ท่าน นะและเกษตรกร เดี๋ยวนี้ก็มาขอหญ้าแฝกจากบ้านผมที่จัดจำหน่ายก็จำหน่ายที่ว่าขอไปไม่มากไปปลูกก็โดยมากจะมาที่นี้ครับเพราะว่าตามคันนาต่างๆ ที่เราป้องคันนาไม่อยู่ต้องใช้หญ้าแฝกครับรู้สึกว่าทุกคนเข้าใจเรื่องหญ้าแฝกดีครับ
ประโยชน์ที่จริงแล้วมีทั้งทางตรงและทางอ้อม มันเหมือนกำแพงที่มีชีวิตช่วยดักตะกอนดิน ช่วยดักธาตุอาหารอะไรต่างๆ หน้าดินนะครับทำให้ธาตุอาหารที่จะถูกชะล้างเนี่ยมันจะอยู่กับต้นไม้เก็บไว้ได้นะครับพืชสามารถดูดไปใช้ได้ ปุ๋ยที่ใส่เข้าไปอาจจะถูกชะล้างหมดโดยที่เราไม่รู้ซึ่งอันนี้เห็นได้ชัดในส่วนของเรื่องอื่นๆ เรื่องของระบบรากของหญ้าแฝกเนี่ยเมื่อไหร่ที่หญ้าแฝกตาย เพราะว่าหญ้าแฝกจะมีระบบรากที่ฝังลงไปข้างล่างประมาณสักเมตร2 เมตร แล้วแต่ลักษณะของดิน พอหญ้าแฝกตายปั๊บรากพวกนี้จะเป็นอินทรีย์วัตถุเป็นโพรงอินทรีย์วัตถุที่จะทำให้ดินโปร่งขึ้น ส่วนใบหญ้าแฝกอะไรต่างๆเนี่ยสามารถตัดไปคลุมต้นรักษาความชื้น อันนี้นี่เป็นประโยชน์โดยตรงกับพี่น้องเกษตรกรที่จะทำการเกษตรเลยนะครับ คนที่ขุดสระน้ำปรากฏว่าถ้าดินมีร่วนปนทรายหรือดินเหนียวปนทรายฝนตกหนักๆก็บ่อน้ำเราตื้นเขินเร็วนะครับปลูกแฝกแล้วสักรอบสองรอบตาม slope เนี่ยก็จะช่วยไม่ให้มันตื้นเขินได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถใช้ประโยชน์จากบ่อน้ำได้ยาวนานขึ้นนะครับ อันนี้เป็นประโยชน์โดยตรง
หญ้าแฝกถือเป็นพืชที่มีความสำคัญอย่างมาก ที่จะช่วยให้การทำการเกษตรของพี่น้องเกษตรกรมีความสะดวกมากขึ้น เพราะหญ้าแฝกป้องกันการช้าล้างพังทลายของดิน ช่วยฟื้นฟูดินเสื่อมโทรมและยังช่วยบรรเทาปัญหาโลกร้อนได้อีกด้วย
หญ้าแฝกถือเป็นหญ้าที่มีความสำคัญและสร้างประโยชน์ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้มากมายจริงๆเลยนะคะ ทั้งยังช่วยลดโลกร้อน ฟื้นฟูสภาพแวดล้อม และก็อนุรักษ์ดินและน้ำเพื่อเกษตรที่ยั่งยืนของพี่น้องเกษตรกรค่ะ และในครั้งต่อไปนะคะหญิงจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเรียนรู้เรื่องราวดีๆแบบนี้กันที่ไหนก็อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ